สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวคากิพะโล้กันนะคะ โดยเราจะใช้เห็ดออรินจิแทนคากินะคะ อร่อยฟินแบบสบายท้องมากค่ะ วิธีการทำเห็ดออรินจิพะโล้แบบละเอียดเลื่อนดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าจะดูที่เพลย์ลิสต์อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ข้าวขาหมูสไตล์แพลนต์เบสของเราในวันนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีเต้าหู้แล้วก็เห็ดออรินจินะคะ ซึ่งเราจะนำเต้าหู้มาหั่นแล้วก็ทอดแล้วก็พักไว้สักครู่นะคะ แล้วก็นำเห็ดออรินจิมาล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปต้มให้สุก แล้วก็พักไว้ให้เย็นเช่นเดียวกันค่ะ เห็ดออรินจินี่เขาก็จะมีความนุ่มเด้งนะคะ แล้วก็หอมหวานมากเลยนะคะ ในตัวของเห็ดเอง พอเราพักไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ เราก็นำเห็ดออรินจิเนี่ยนะคะ มาแล่แผ่เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำซอสจะได้เข้าในตัวเห็ดออรินจิได้อย่างเต็มที่ค่ะ หลังจากเราแล่เราก็จะมีการแบบว่าบ้างๆให้มันแบบให้เหมือนแบบให้ได้ texture คล้ายๆคากินะคะ ประมาณนั้น หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมสามเกลอนะคะ ซึ่งจะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย จริงๆเพื่อนๆสามารถใช้ ผงพะโล้แบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะแบบทำอาหารแบบ ให้มันมีกลิ่นเครื่องเทศก็สามารถทำตามเราได้เลยนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำสามเกลอลงไปผัด การใช้น้ำมันผัดก็จะทำให้ น้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรของเราออกมาอีกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลง น้ำตาลมะพร้าวลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวจนเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไป ซึ่งเครื่องพะโล้นี้ก็จะมีกระวานกานพลูอบเชยรากเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็จะมีผงพะโล้ด้วยนะคะ เป็นชุดพะโล้ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เพื่อนๆก็นำลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ แล้วก็เห็ดออรินจิที่เราต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไป ประมาณท่วมวัตถุดิบของเรานะคะ อันนี้เราใส่ผงพะโล้ลงไปด้วย แล้วก็จะมีซอสปรุงรส ซึ่งเราใช้ของแม่ชมนะคะ อร่อยดีค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ นำมาใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อจนแบบว่าให้น้ำซอสเข้าไป ในวัตถุดิบของเรานะคะ จนเป็นที่พอใจเลยนะคะทุกคน พอเราจะรับประทานเราก็อุ่นให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่คะน้าลงไปลวกค่ะ แค่นี้เองนะคะ ทำง่ายไหมคะ ข้าวคากิสไตล์แพลนต์เบสนะคะ อร่อยแบบแคลอรี่ต่ำนะคะ เวลารับประทานก็คือจะมีความรู้สึกว่าสบายท้องย่อยง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเรารับประทานข้าวขาหมูมันๆนี่นะคะ มันอาจจะย่อยยากแล้วก็มีคอเลสเตอรอลเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมี DNA ของสัตว์ด้วยนะคะ เราก็เลยลองทำคากิ เห็ดออรินจิดูนะคะ ปรากฏว่าโอ้โห อร่อย อร่อยละมุนลิ้นแล้วก็ฟินมากค่ะ เนื้อจะมีความเป็นเยลลี่เยลลี่เหมือนเวลาเรารับประทานคากินะคะ แต่ว่ามันไม่อ้วนค่ะ แคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย ดีมากๆค่ะ ดีต่อใจมากๆ จัดจานนะคะ แล้วก็ราดน้ำพะโล้ลงไป เพิ่มให้แบบฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมพริกขี้หนู คะน้าลวก แล้วก็ผักดอง แล้วก็จะมีพริกน้ำส้มนะคะ ที่เราจะรับประทานคู่กัน ซึ่งมันจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะหน้าตาแบบว่า สวยงามเนาะ เหมือนแบบว่า ไปรับประทานที่ร้านเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราขอแนะนำนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ ในการรับประทานอาหารแพลนต์เบสแต่ว่าเราสามารถที่จะอร่อยกับรสชาติของอาหารได้ตามปกตินะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์แพลนต์เบสมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ